ไปอาบน้ำไปบอกแม่ไปเดี๋ยวป้าเก็บรองเท้าให้ไป ไปบอกแม่อาบน้ำเลยไป ไป ไปเลยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวว่าบ้าไป เร็ว
ระวังอะไรทิ่มเท้านะลูก
ไปเร็ว เก็บแล้วเนี่ยกูรองเท้า
แล้วทำไมอยู่ดีๆมันลงไปข้างล่างอะพี่
มันลงไปเองบอกให้มันลงไปเดินมันจม ไปอาบน้ำไปไปล้างง่ายๆโคลนอ่ะไป ไปล้างข้างนอกไปเร็ว
เดินดีๆลูก
ว่าว่าเดินข้ามฝั่งนั้นดีกว่า
เอ้ยมันเดินไม่ได้มันจมมันนู้นไปทำไป เดินล้างง่ายๆ
จมไหมอ่ะ
โอ้ยรองเท้าเฮ้ยดึงไม่ขึ้น โอ้ยเชี่ย
สองข้างเลยเหรอ
อะไร
รองเท้า
เท้าได้แล้วขาดึงไม่ขึ้น
โทษ เอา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 ดูป้า เอาดูป้าโทษ
ป้าป้าก็เลยตื้อเหมือนโตแล้วอ่ะ
ไหน โอ้โห แล้วลงไปทำอะไร
อยากเดินข้ามฝั่งมาทางนี้
อยากเดินข้ามฝั่ง มันข้ามไม่ได้ มันเป็นขี้โคลน รู้ไหม ป่ะ ไปอาบน้ำ